ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ละครเวทีแบบนี้นะครับ เป็นการรวบรวมศาสตร์และศิลป์หลายแขนงมากเลยทีเดียว ยิ่งโดยเฉพาะ musical นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทละคร การแสดงเพลง ดนตรี การร้อง ฉากแสงสีเสียงทุกอย่างนะครับ แน่นอนก็จึงเป็นการรวบรวมบุคคลเยอะแยะมากนะครับ ทั้งที่ท่านเห็นอยู่บนเวทีนี้แล้วก็ท่านที่ คนที่ท่านมองไม่เห็นนะครับ แต่บุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับการแสดงละครเวทีคือผู้ชมครับ ถ้าไม่มีผู้ชมไม่มีละครเวทีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อวันนี้ชอบสนุกเห็นว่าละครเรื่องนี้มีคุณค่าฝากเป็นกระบอกเสียงบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ ผมดีใจมากครับ เพราะว่า มีคนคนหนึ่งครับเขา เป็นแขกรับเชิญพิเศษของผมวันนี้นะครับ แล้วก็เขาให้เกียรติมา จะเป็นกระบอกเสียงให้เราด้วย วันนี้เขาก็มา Facebook Live ณตอนนี้เลยนะครับ จริงๆ คนคนนี้ผม รู้จักเขามานานมากแล้ว เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงในละครเวทีเรื่องแรกของผมเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คุณวูดดี้ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกท่านครับ แค่เห็นสินใจรักนี่ก็คุ้มแสนคุ้มแล้วนะฮะ หรือมาใหม่จริง นี่นะสนุกไหมครับ พี่บอย พี่นกแบงค์เพื่อนๆผมเห็นครอบครัวเราเต็มไปหมดเลยครับวันนี้ มากันอย่างอบอุ่น ผมเห็นคุณบีน้ำทิพย์อยู่ได้ไหนครับคุณบีครับ นี่ บียืน คุณเต๋อฉันทวิชหรือเปล่านั่นน่ะยืนเลยยืนเลยครับ ผมเห็นพีเคมาร์คและโยเกิร์ตยืนหน่อยฮะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะมากันเต็มมากเลยเยอะจริง คุณพาทีสารสินใช่ไหมฮะ แล้วคุณพี ยืนหน่อยฮะ รู้สึกว่าจะเห็นคุณอัตอัสดาอยู่ใช่ไหมฮะ คุณอัตอัสดา เฮ้ยเกรก อุ่นมากจริงๆนะฮะวันนี้เรามา ไลฟ์นะฮะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับ cast ถ้าผมเล่นนะผมจะเป็นปอ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยให้ใส่ชุดเดียวตลอดเวลาครับ แล้วนี่ก่อนนะฮะมีคุณอาคนไหนนะฮะนี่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  สุดยอดมากคุณอา แต่สุดยอดยิ่งกว่าคือคนนี้อาอ้วนคนนี้เขานะฮะมานี่ฮะมานี่ฮะ โอ้โหมันตายแล้วตายแล้วมันไม่ตายฮะ มึงปรากฏหลายฉากมาก ชื่ออะไรฮะ
แม็กกี้ครับ
ปรบมือให้กับนักกี้หน่อยนะครับ มึงออกทุกฉากเลยนะครับ เอาละสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะปิดม่านลงแต่ไม่จบแค่นี้เดี๋ยวให้ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของ Woody 10 ครั้งนะครับขออีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแคสลอดลายมังกรครับ